ไอ้เหี้ย
โอเค เก็บปืนปูเร็วๆ ปูอยู่นี่
Marked a location.
ด้าน ไอ้เหี้ย
หน้าหลังว่ะ
มันเยอะเกินมันเยอะเกินปูกูเห็นละ มันนอนเมียบอยู่นี่
Marked a location.
200 200 200 220 210
เอ้ยมีอีกตัวใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ตายหาไปแล้ว
เอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ระยะ 870 หลาและใกล้เข้ามา ความเร็วลม 3/4 เผื่อซ้าย 2 มิลเลียม 900 หลา ตรงที่ถนนโล่ง จับเป้าได้แล้ว ยืนยันตำแหน่ง พร้อมแล้วยิงเลย
มา โหดที่สุดในซอยติดตามกูไว้เพื่อนกูจะพาลงที่เดิมเป็นไงบ้าง แล้วมันโหดอยู่แล้ว
นะ
ลงที่เดิมดีไหม
ตรงไหน
บูทแคมป์เลย
ได้หมด บ้างว่าเน็ตหลุด เหี้ยเต็มเลยว่ะ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
<laughs> มันลงไหนมันลงไหน
เห็นไหมไอ้เหี้ยของนั่นนะ
มันลงไหนไอ้เหี้ยมันลงนี่มันลงนี่กูพาล่างมานี่กูพาล่างมานี่ โอเค เก็บปืนปูเร็ว
กูยังลงไม่ถึงประตูปิดประตูใส่หน้ากูทำไมเนี่ย
น้องละบักหนึ่งน้องละบักหนึ่งรีบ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 
เอ้ยกูเห็น เอ้ยมันมาโกดังนี้มาโกดังนี้
กูดังไหน
Enemies ahead!
มาโกดังนี้ โกดังระวังระวังระวัง
กูลังไปชาร์จ เฮ้ยกระสุนหมด กระสุนหมดเจ็ดแม่เจ็ดเค สวยปูชุบกูไอ้เหี้ยยิงซะจนลืมกระสุนหมด มันว่ะ ยังไม่หมดเลยกูบอกเลยว่ายังไม่หมด
ใจเย็นเลย
กระสุนกูต้องการกระสุนกับยา
เล่นได้นิดเดียวเอง ยากูไม่มีแล้ว
แล้วกูยิงมันตายอยู่นอกบ้านอ่ะ2 ตัวนะ
ไม่เก็บอะไรเลยเนี่ย มันมาพาไปบวก ยังไม่เลยเอ้ยเพื่อนเอ้ย
ปูอยู่นี่
ใจเย็นหาที่หลบ ไหนวะ
เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นก็อย่าเพิ่งออกไปบู๊กับมัน มันมาละ
ข้างเหรอ
ยิงเลย
ไหนวะ
Marked a location.
กูด้านข้างมึงด้วย
โอ้ยเหี้ยเยอะว่ะ
ก็ดีทำไมมันเยอะอย่างนี้วะ
เยอะเยอะเยอะ
กูว่าชุบไม่ไหวหรอกชุบไม่ไหวหรอก ฆ่ามันก่อน
ชุบก่อนชุบก่อนไอ้สัตว์
ด้านขวาด้านขวา
เยอะมันเยอะมันเยอะมันเยอะ มันเยอะมันเยอะ
มัน ไงมึงออกมานี่มึงออกมานี่มึงออกนอกประตูมึงออกมาดู
มันหลายตัวมันหลายตี้สัตว์
มา
หลายตี้สัตว์
มา มึงปิดประตูทำไมเนี่ย ชุบชุบกูไอ้เหี้ยตายแล้ว
ตายกู <laughs>
หวย ด้านซ้ายด้านซ้าย เห็นไหม ยิงแม่งให้ตาย ด้านขวาด้านขวา
เฮ้ยเหี้ยเพื่อน
ยิงมันไป
กระสุนไม่มีไอสัตว์เอ้ย
กระสุนไม่มีมันอยู่ด้านขวาแล้วเปลี่ยนปืนหาปืนเล่น เอาบักด้าน ไอ้เหี้ย
หน้าหลังว่ะ
มันเยอะเกินมันเยอะเกิน
ชยากว่านีโออาร์มสตรองก็กูแล้วแหละ
เรา ลงบูตแคมป์จนกว่าเราจะที่หนึ่ง
เฮ้ย ลงดิ
ไปปู เราต้องที่หนึ่งให้ได้เว้ย
เอาแบบดิ่งเร็วๆก่อนเขาลงแล้วเว้ย
นี่ก็ดิ่งเร็ว เร็วที่สุดละ
ไอ้เหี้ยเขาเร็วกว่าไอ้สัตว์เห็นไหมเต็มเลยน่ะ
ไม่มีปัญหาเราจะโอ้โหปู
เหี้ยมันถึงพื้นแล้วไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยโคตรเยอะ
มันถึงพื้นแล้วไอ้ห่า
เยอะเยอะมาก ตายแล้วบักหนึ่งตายแล้วบักหนึ่งเก็บปืนมัน
บอล คือบอลหลังกูหลังกูบอลหลังกูหลังกูเข้า
หลัง
ตรงประตูอะตรงประตูตรงประตูวิ่งมาเมื่อกี้
ไหนวะ
ตรงประตูที่มึงเข้ามาแกกูเห็นเสียงวิ่งอยู่อะ
ปูมาเร็ว ปู
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
Marked a location.
ปูตามกูมาด้วย
กำลังไปเพื่อน
เฮียทำไมมันเยอะจังวะ
เออมันออกมาหมดแล้วแหละ
ไม่มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้
Marked a location.
แตก ปูเหลือปืนอีก7 นัดปู ช่วยกูด้วย
เออมึงไปหากระสุนเลยไปหากระสุนเลย มีไหม
กระสุนน่ะมีแต่คนน่ะอยู่ไหน
เฮ้ยคน
เดี๋ยว ส่งซิกส่งเครื่องหมายกูดิอยู่ไหน มียิงช่วย นี่ว่าส่งกู
Enemies ahead!
ไปแล้ว
กูแหลกว่ะ กระตุกชิบหาย ตาย ไปเข้าบ้านนั้นเลยเข้าบ้านนั้นเลย
คน
ใช่ได้ยินเสียงปะ
ได้ยินอยู่ตรงนี้มันอ้อมไปหามึงอยู่ เฮ้ยมันหามึงแล้วไม่หามึงแล้ว
หูมันคือดีนะ หูคือกาก
ไอ้เหี้ยอ้อ
ไหนวะ
กูโดนยิงจากตรงไหนไม่รู้กูจะตายแล้วเพื่อน
ทางด้านนี้แหละ
Marked a location.
ด้านนี้แหละ
Marked a location.
โอ้โหยิงมันไม่ทัน
Watch out!
อยู่ตรงโขดหินโขดหินโขดหิน
Watch out!
ปั๊มยาแล้วมาช่วยกูก่อนก็ได้กูว่าถ้าไม่อยากปะทะกับมัน แต่มึงต้องปาสโมกก่อนนะ
มกไม่มีเว้ย โอ้ยเหี้ยยิงโคตรแม่นเลยว่ะ
มันรู้อยู่แล้วว่ามึงจะอยู่ไหนไง ไม่เป็นไรเอาไหม ไปที่เดิมเรา ลงแม่งที่เดิมเนี่ย
หิว ชาบู
ก่อนชาบูมึงดูชาดูดูมึงดูชาดูมันมาละมันมาละ มันลงไหนสองคนนั้นอ่ะ โอเคมันลงโกดังหนึ่งโกดังเดียว บูมีคนลงกับเรา ปู ตาม มึงอยู่ไหนเนี่ย กูเหรอเดี๋ยวพึ่งนะมึง
ก็กินสิวะ
เพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมา
Marked a location.
ไปบอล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 
เก็บมาละเก็บมาละ
บอลกูอยู่นี่บอลกูไม่มีปืนกูมีแต่หน้าไม้ เฮียมีคนแถวนี้มีคนแถวนี้เพื่อน
เฮ้ย มองเด้งไปแล้วหนึ่งคน จัดการมาดิ วอดเป้า
แป๊บนึงแป๊บนึง เฮ้ยเจอเจอเจอด้านหน้า
Enemies ahead!
อยู่บ้านนี้นะ บ้านนี้ระวัง
บ้านแดงใช่ไหมบ้านแดงใช่ไหม
ไม่ใช่บ้านแดง เนี่ยอยู่บ้านแดงก็มีว่ะ
ว่าเรา
เฮ้ยอยู่ในหน้าก็มีนะบ้านหลังเนี้ย
เชี่ยเยอะ ทำไงดีวะเนี่ย เอาไงปู
ไป
ชาร์จ
ดูแม่งเลย
ออกไป
ไหนวะอยู่ด้านบนเหรอ
ไปไหนทางนั้น เหี้ยตกใจ ปูนมาอีกแล้วนั่นน่ะ
เฮ้ยมีมาอีกว่ะมีมาอีก มีมาอีก ไปดิ
ออกไปยิงกับมันดิ ตายยัง
ตายแล้วตายแล้ว
มีมาอีกเลย มีมาอีกมีมาอีก
เฮีย reload ดู reload อยู่แป๊บนึง กู reload อยู่
ปั๊มยาอยู่ เอาเลยบู๊กับแม่งเลยไป ตายฮะ 7K โคตรเยอะ
ไปหาของนะ
ลงไปเลย ใช่ไหม
เออ เป็นปืนเรียกรถนี่หว่า
เรียกรถอะไรมีแต่เครื่องบินไอ้เหี้ย
ไปเลยไหม หรือว่าไง
ต้องไปละต้องไป ไป
ฮะ
ไปเลย
ไปเลยเหรอ
กูบอกเลยระวัง กับปืนรัวไปเลย ยิงละ เขายึดบ้านหน้านี้ก่อน ปูกูเห็นละ มันนอนเมียบอยู่นี่
Marked a location.
200 200 200 220 210
เอ้ยมีอีกตัวใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ตายหามาแล้ว
เดี๋ยวกูเช็คด้านหลังก่อนมึงยิงเสียงมันดัง ตรง E ใช่ไหม อุ้ยเฮียโดนอ่ะ
นั่นไงกูว่าแล้วไง ไปหมอบหมอบไอ้เหี้ยเอ้ย
น่าจะอยู่บนเขาอะแหละ
กูว่าแล้ว ว่าเราโดนถล่มแน่ ต้องไป
อยู่บนเขาแหละเพื่อน
ต้องหลัง มันยิงมาใกล้นะระยะเมื่อกี้ไม่ใช่ระยะไกลมากนะ ระยะไกลด้วยเห็นเนาะ
เฮียยิงเข้าหัวด้วยว่ะ
เป้าชัดๆกูทิ้งระเบิดควันตรงนั้นอ่ะ เห็นละเห็นละ
อยู่ไหน มาร์กดิ
Marked a location.
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
ระยะ 870 หลา และใกล้3/4เผื่อซ้าย 2 มิลเลียม 900 หลา ตรงที่ถนนโล่งจับเป้าได้แล้ว ยืนยันตำแหน่ง พร้อมแล้วยิงเลย
เก็บ
Marked a location.
ปู ดักไอ้นี่เร็วๆ
ต้นไม้นั่นเหรอ
ใช่ กูยิงมือมัน
กูยิงดากมัน
มึง ยิงดักไล่ดักมันมาดิ
ไล่แล้วไล่แล้วมันไปทางมึงละมันไปทางมึงละ
เดี๋ยวกู ไม่กูยังไม่เห็นตอนเนี้ย
มันอยู่หลังต้นไม้นั่นแหละ ไอ้เหี้ยมันโผล่มาแล้ว
ให้ตัวดิ
มันโผล่มาแล้ว มันปลา
พร้อมแล้วยิงเลย
สโมกหรือปลาอะไรไม่รู้
น็อก เพื่อนมันอีกคนปู วงมันบีบเราก็วงก็บีบเราเหมือนกัน
ปลาสโมกนะ
ปาสโมก
เฮ้ยเห็นเพื่อนแล้วเห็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 นไหมน่ะ
ตายซะไอ้สัตว์
เฮีย
ฮ่า
เฮ้โหดว่ะ
เจ็ดเคเจ็ดเค เหี้ยปวดตา ปวดตา <laughs>